Change Pentaho default start port 8080 ปกติเมื่อสั่ง start Pentaho ตัว Tomcat จะถูก start ผ่านพอร์ต 8080 ซึ่งถ้ามีแอปพลิเคชันอื่นใช้งานพอร์ตนี้อยู่ก็จะทำให้เกิด Error ไม่สามารถเรียกใช้งาน Pentaho ได้ วิธีการเปลี่ยนพอร์ตมีดังนี้ 1. เปิดไฟล์ web.xml ซึ่งเก็บอยู่ที่ bi server ce \tomcat \webapp \pentaho \web-inf ให้ค้นหาคำว่า fully qualify server URL 2. ทำการเปลี่ยน param value จากพอร์ต 8080 เป็นพอร์ตที่ต้องการ ตัวอย่างเป็นจาก 80 เป็น 81 3. เปิดไฟล์ server.xml ซึ่งเก็บอยู่ที่ bi server ce \tomcat \conf ให้ค้นหาคำว่า java http connector 4. ทำการเปลี่ยนพอร์ต 8080 เป็นพอร์ตที่ต้องการ ตัวอย่างจะเป็นพอร์ต 8081